นี่ก็เป็นช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าก็ต้องไหว้พระไหว้เจ้าก่อนค่ะ ก็จะมีเป็ดไก่ มีหมู มีผลไม้ มีกระดาษเงินกระดาษทองนิดหน่อยนะคะ หลังจากเราเผากระดาษเสร็จแล้ว เราก็จะมาตั้งโต๊ะไหว้นะคะ นี่คือเนี่ยค่ะ โต๊ะไหว้บรรพบุรุษนะคะ ก็จะมีข้าวแปดถ้วย น้ำชาแปดถ้วย แล้วก็ตะเกียบนะคะ เราก็ไหว้ข้าวตามที่ญาติของเราที่เสียไปนะคะ สมมติบ้านใครมีห้าคนก็ไหว้ห้าถ้วย มีแปดคนก็ไหว้แปดถ้วย บ้านมะสมก็จะไหว้แปดถ้วยนะคะ แล้วก็ใช้แต่ตะเกียบนะคะ เราจะไม่ใช้ช้อนค่ะ อาหารต่างๆ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ทำมาไหว้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีพวกเป็ดไก่นะคะ กระดาษเงินกระดาษทอง ผลไม้ค่ะ ซาลาปงซาลาเปาไหว้ได้หมดเลยนะคะ มีกุ้งมีอะไรค่ะ เมื่อเราไหว้ครบสามรอบแล้วนะคะ เราก็จะนำกระดาษเงินกระดาษทองไปเผาค่ะ ไปเผาเสร็จแล้วเราค่อยมาลาอาหารนะคะ แล้วลูกๆหลานๆก็จะทานอาหารร่วมกันค่ะ อาหารที่ไหว้นี่แหละค่ะ ทานได้นะคะ เป็นการพบปะกันของพี่น้องค่ะ ภายในครอบครัวนะคะ บางทีมะสมก็บรรยายไม่ถูกนะคะ อาหารก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มีผลไม้ มีเป็ด มีไก่ มีปลา มีกุ้ง แล้วแต่เราสะดวกเลยค่ะ มีหอย มีขนมหวานต่างๆนะคะ ปกติจะเยอะกว่านี้นะคะ ปีนี้มะสมเหนื่อย ก็เลยไม่ค่อยได้ทำเยอะค่ะ นี่ค่ะ พิธีสุดท้ายก็เอากระดาษเงิน เอากระดาษทองมาเผาให้บรรพบุรุษของเราไปใช้ในปรโลกนะคะ